สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ทิกเกอร์นี่โชว์นวมมาแต่ไกลเลยครับ
ชกมวย
ชกมวยอ่า
ของหนูชกมวย
วันนี้เดี๋ยวมาซ้อมกันก่อน เดี๋ยวมาซ้อมกันก่อน
แต่ของหนูชกมวย
ใช่ อันนี้เขาเรียกนวมลูก
นวม
นวมชกมวย อ่า
ถ้านวม
เฮ้ยอันใหญ่
แล้วก็มีกระสอบทรายนี่ครับ
อ้าวหนูนี่ใหญ่
กระสอบทราย
ของหนู
มาก
เป็นกระสอบทรายถุงใหญ่เลยนะครับ
ดูหนูดิ
ไหนอ่ะ โอ้โห นวมสวยงามมากของทิกเกอร์
อันนี้ก็มีนวม
ว้าว
อ่า ในนี้ก็มีนวมอีกหนึ่งคู่ครับ เป็นลายทหาร กระสอบทรายก็เป็นลายทหารนะครับ
มา ไม่ได้เสียเวลาแกะกันเลย
แกะกันเลยดีกว่า
อ้าว แกะเลย
โอ้ หนักมาก
หนักว่าไลออน โอ้ไลออนแกะออกมาแล้ว อ้าวทิกเกอร์ใส่นวมเลย
มันถึงไม่ไหว
เก็บถุงดีๆด้วย เก็บถุงดีๆด้วย
ถึงไม่ไหวอะ
วันนี้พอเล่แขวนกระสอบทรายไม่ทัน เดี๋ยวให้พี่เลโอเป็นคนอุ้มก่อน แล้วก็ให้ทิกเกอร์กับไลออนซ้อม ดูซิจะทนแรงไลออนกับทิกเกอร์ไหวหรือเปล่า
ไหวแล้ว
อ้าวทิกเกอร์ใส่แล้วนี่ทิกเกอร์ใส่นวมเป็นด้วยอ่ะใส่ให้ถูกใส่ให้ถูก
โอ้ย
หานิ้วโป้เจอปะลูก
เออไม่เจอ
อ้าวขยับได้ยังอ้าวกำหมัดทิกเกอร์กำหมัดโอ้ถูกต้องถูกต้องอ้าวล็อกรัดให้แน่นรัดสายให้แน่น อ่าอีกข้างนึงอีกข้างนึงไลออนไลออนช่วยทิกเกอร์ใส่หน่อย อ่าช่วยกันช่วยกัน
อ่า
โอ้เดี๋ยวเป็นไปเป็นนักมวย ตอนนี้ตอนนี้มาแล้วนักชกทั้งสองคน
นี่ เลยครับ
ใส่นวมเสร็จเรียบร้อยทั้งทิกเกอร์และไลออนนะครับ แล้วก็มีคู่ซ้อมเป็นพี่ลีโอถือนวม
ครับ นี่
<laughs>
ป้าดูหนูต่อยด้วย
อ่าเดี๋ยวต้องเล่นทีละคนไม่งั้นเดี๋ยวพี่โอรับมือไม่ไหว
นี่หนูก่อน
อ่าทิกเกอร์ก่อนทิกเกอร์ก่อน
ครับดูหนูต่อยด้วย
อ่าอ้อนลงก่อน
อ่า อ่าไลออนลบอ่าทิกเกอร์ทิกเกอร์ชกทิกเกอร์ชก โอ้โหหมัดรัวหมัดรัวโอ้โหโอ้โหเตะเตะ
โอ้โอ้
ชก
โอ้
ชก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 โอ้โห
โอ้
ทิกเกอร์ตุ้ยท้องทิกเกอร์ตุ้ยท้อง นี่แน่ ซ้ายซ้ายทะลวงไส้อ้าวชกชกชกโอ้โหตุ้ยท้องตุ้ยท้อง
โจ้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 
โอ้โหเตะดังมากอ้าว
เอาอ้อนมา
ไลออนไลออนคอยดู
ไลออนตู้ตู้ไลออนตู้ตู้
นี่แน่ดูท่าเตะไลออนแล้วก่อน วันนี้วันนี้วันแรกครับไลออนได้เตะครั้งแรกนี่ดูท่าเตะไลออนแล้วก่อน
อ่ะเกอร์โชว์หน่อยเกอร์โชว์หน่อย
ทิกเกอร์เตะอ่านี่นี่
โอ้
เอ้ย
ทิกเกอร์เบิ้ลเบิ้ลเตะเตะเตะ เตะสูงทิกเกอร์เตะสูง
โอ้
Let's go.
เดี๋ยวก็สอบจะพังก่อนนะเกอร์
เออนั่นแหละโอ้โหเสียงหนักแน่นดีมากโอ้โหโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาอ้อนมา
อ่าไลออน ไลออน
อ้อนปากอ้อน
ไลออนเตะไม่เป็นนี่นะดูท่าเตะไลออน
เตะ
ไลออนเตะไม่โดนครับ
เตะ
เตะ
เออ อ่ะเกอร์มาเกอร์มา
โอ้โหโอ้โห ทิกเกอร์เตะดังมาก
เตะ
แล้วก็ช่วยเลย
เตะ
ก้านคอทิกเกอร์เตะก้านคอเตะสูงนี่นี่ อ่าไลออนดูไว้ไลออนดูไว้ อ่าไลออนเตะสูง นี่แน่ <laughs> ไลออนเตะไม่ถนัด ไลออนต้องยืนไกลๆลูกอ่ายืนแล้วตั้งกะจังหวะให้ดีเตะสูงเตะก้านคอ เอาหน้าแข้งเตะได้ลูกเตะเหมือนทิกเกอร์
พี่โอ้ย
อ่ะเกอร์มาเกอร์มาให้อ้อนดูหน่อย
อ่าดูทิกเกอร์ดูทิกเกอร์ผัดกันอ้าวนวมหลุดแล้วนวมหลุดแล้ว อ่าใส่ดีๆใส่ดีๆอ่าทิกเกอร์พร้อมพร้อมแล้วหวดเลย
อู้อุ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ครับอนาคตนักชกคู่แข่งบัวขาวนี่แน่โอ้โห อันนี้คู่แข่งบัวขาวชื่ออะไรครับโอ้โหโอ้โหมีศอกด้วย ชื่ออะไรครับคู่แข่งกับบัวขาวเนี่ย
บัวดำ
<laughs> โอ้โหศอกศอก ตุ้ยท้องทิกเกอร์ตุ้ยท้องตุ้ยท้องโชว์นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหก้านคอ โอ้โหไลออนแทงเข่าไลออนแทงเข่า แทงเข่า โอ้โหแทงเข่าดูไลออนแทงเข่า
อ่ะเกอร์เกอร์โชว์หน่อย อุ้ย
โน้มคอแทงเข่าทิกเกอร์โน้มคอแทงเข่า ดึงดึงมาเข้ามาแทงเข่า
ดึง
ดึงดึงแล้วแทงเข่าเออนั่นแหละโอ้โห นี่แน่นี่แน่กระตุกทิกเกอร์กระตุกแทง
เอาเตะ
เอาเตอเตะเตะเอาโอ้โอ้ แรงดีมากทิกเกอร์แรงดีมาก
อุ้ย
ทิกเกอร์น้องพอแทงเขานี่แน่นี่แน่ดูท่าแทงเขา
เอาเตะเตะอือ
ทิกเกอร์เตะแรงครับนี่เสียงดังฟังชัด
เตะ
อ้าวตาไลออนผัดการทิกเกอร์เหนื่อยแล้วทิกเกอร์เหนื่อยแล้ว นี่แน่นี่แน่
กินน้ำก่อนนะ
อ่าทิกเกอร์กินน้ำก่อน นี่แน่
อุ้ยโอ้เตะโอ้
<laughs> อย่าไปเตะคนจับเลยหรอก นี่แน่
เอ้ย
<laughs> ดูท่าเตะไลออนตลกมากเลย เดี๋ยวต้องไปฝึกให้ไลออนฝึกเตะเตะกระสอบเยอะๆหน่อยจะได้เตะคล่องกว่าเดิม ร่างกายจะได้แข็งแรง
จะได้มีกล้าม
ใช่จะได้มีกล้ามเนื้อ
ตอนนี้ออนมีแต่กระดูก
<laughs>
แบบหนู
ตอนนี้กินน้ำเสร็จเรียบร้อยครับเอาสลับนวมกันแล้วครับ เดี๋ยวขอเวลาให้ทิกเกอร์กับไลออนไปซ้อมเตะกระสอบทรายก่อนอ้าวพี่เลี้ยงก็เหนื่อยครับพี่เลี้ยงกินน้ำก่อน แล้วกลับมาสนุกกันในคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์และกดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย